สบายดีดทุกคน,นเหมือนนี้มาพบก,กับอาร์ติสต์สไตล์เล่าเนาะนทุกคนเหมือนนี้เข้ามากินขวาพบบงอยู่เพื่อนนนะ้องเซวเนาะทุกคนตอนนี้น้องเซวกำลังเห็ดให้กินอยู่จ้า ไข่หมูพะจัร่างเตรียมวัตถุดิบเนาะทุกคนมันจะแน่นกว่าพักบุ้งไส้แดงให้เขากินเนาะทุกคนจะร่างเตรียมเตือนเตรียมคล้องเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวจะน้อยเขาได้กินเนาะทุกคนกำลังเตรียมลงมือแล้วเนะาะเซาไข่หมูก,กับเซาเอ็นนะนะอ่ะก็นี่ข้างมอแล้วเนาะทุกคน เอามาขีกลงไปแล้วพักเยียมนะทุกคนเดี๋ยวันแย่ในพี่ผูเห็ดกะดิอ,อ่ะกะโขมลงไปเนาะทุกคน

ขอวป่ผุ๋งไฟแดงให้กินเนาะเกต้าแสบเนาะทุกคนเขาบึงนะเกต้าแสบเงียนั่ก,นกันเลยไซุปล้วจ้า น,น่าทุกคนแล้วแล้วเนาะทุกคนอันเนี้ยเน,นี้ยเนี้ยหมเพ็่คนเบิ่งเนาะเนาะทุกคนกินแบบอ่าบันนอกบันหน้าเขาเลยนี่เนาะทุกคนอ่าอเขาเดินไม่ทูอยังไม่ทูโป้ผ้าเองนหมอสองอน,นี้จ้วบูส่าเรียกน่ารักเจ้านะ นแฝงตัวมาแต่ทุกคนแฝงนะทุกคนทุกคนเอ่ยมเสียบเลยแสบเนาะทุกคนเป็นเห็ดกินแสียบเอ็นด้วยบอลเย่็นไม่ละ ค่ะน้องวันมาเจหนัั้ นะทุกคนทุกคนตอนนี้จบลงเพียงตอนนีนะ้แล้วทุกคนลิปหนาพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์อติสไตล์เราในเะด้อทุกคนแล้วเขาเนื้อยาดไปกินก่อนกินข้าวหมอ้อด้ทุกคนบ๊ายบาย